สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาสรุปผลบอลเมื่อคืนนี้ครับ มาเริ่มต้นที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป 2-1 โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับได้ 2 ประตูจากลุคโทมัสกับคารันโซยุนคู ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ 1 ประตูจากเมสันกรีนวูดคู่ที่ 2 ครับเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไป 3-1 โดยเซาท์แฮมป์ตันครับได้ 3 ประตูจากชาเลียดัมและแดเนียลอิง2ประตู ส่วนคริสตัลพาเลซครับได้ประตูเดียวเลยฮะจากคริสเตียนเบนเตเก้นะฮะตั้งแต่นาทีที่ 2 และผลแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ครับส่งผลให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมี 80 คะแนน ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 70 คะแนน ห่างกันอยู่ 10 แต้มครับแล้วแข่งเท่ากันที่ 35 นัดเหลือการแข่งขันอีกแค่ 3 นัดเท่านั้น นั่นหมายความว่าแมนยูตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ทันแล้วครับส่วนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับชัยชนะเมื่อคืนครับแทบจะการันตีไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเรียบร้อยเลยฮะเพราะผลชนะเมื่อคืนครับทำให้เลสเตอร์ซิตี้มี 66 คะแนนทิ้งเชลซีไปอีก 2 คะแนนครับโดยเชลซีนี่แข่งน้อยกว่า 1 นัดและมีคะแนนทิ้งห่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับที่ 5 ไปอีก 8 แต้มและทิ้งอันดับ 6 อย่างลิเวอร์พูลไปอีก 9 แต้มส่วนอันดับที่ 7 ครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับก็ยังมีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเราข้ามมาที่อันดับที่ 8 ครับเอเวอร์ตันครับ 55 คะแนน และอาร์เซนอลครับอันดับที่ 9 ครับ 52 คะแนนข้ามมาดูโซนตกชั้นครับฤดูกาลนี้ถือว่าปิดฉากเรียบร้อยนะครับสำหรับโซนตกชั้นครับทีมตกชั้นก็ได้แก่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและฟูลแลมครับ3ทีมนี้ตกไปเริ่มต้นใหม่ในศึกแชมเปี้ยนชิพเรียบร้อยแล้วครับมาที่ศึกลาลิก้าสเปนครับเมื่อคืนนี้เตะกัน 3 คู่ครับไปเริ่มต้นที่โอซาซูน่าครับเปิดบ้านเอาชนะคาดิส3-2 เอลเช่ครับแพ้กับอาร์เบส0-2 และเลบันเต้ครับยันเสมอบาร์เซโลนาครับ3-3 โดยบาร์เซโลนาครับได้ 3 ประตูจากเรียโนเลเมสซี่เปรดี้และออสมันเดมเบเล่ครับส่วนเลบันเต้ครับได้จากมาเลโลครับโมราเลสและก็เลออนครับผมทำให้การลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ของลาลิก้าสเปนถือว่าสนุกมากๆเลยครับอันดับที่ 1 อย่างแอตเลติโกมาดริดครับที่มี 77 แต้มนี่ถือว่าดวงแข็งมากๆเลยนะฮะเพราะทีมอันดับ 2 และอันดับ 3 อย่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดในนัดที่ผ่านมาสะดุดกันทั้งคู่เลยฮะโดยแอตมาดริดครับได้เปรียบโดยที่เขาเป็นจ่าฝูงครับโดยเรอัลมาดริดครับได้เปรียบตรงที่ head to head เขาดีกว่าแอตเลติโกมาดริดและบาร์เซโลนาส่วนบาร์เซโลนาครับได้เปรียบแอตเลติโกมาดริดกับมาดริดโดยที่ยิงประตูเยอะกว่า ถือว่าลุ้นกันสนุกครับการลุ้นแชมป์ของลาลิก้าสเปนเราข้ามมาดู ท้ายตารางกันมั่งครับ นี่ก็ถือว่ายังสนุกเหมือนกันครับ โดยอันดับที่ 20 ครับเออีบาฮะมี 29 คะแนน อันดับที่ 19 ครับเอลเช่ครับมี 30 คะแนนครับ เท่ากับอันดับที่ 18 อูเอสกาทำให้พื้นที่การลุ้นตกชั้นไปเล่นลาลีกา2 นี่ ถือว่าสนุกเลยทีเดียวฮะ เพราะทีมอย่างบายาโดลิดครับอันดับที่ 17 ก็มีสิทธิ์ที่จะตกชั้นเหมือนกัน รวมไปถึงเกตาเฟ่ด้วย ทั้ง 5 ทีมนี้มีสิทธิ์ที่จะตกชั้นเหมือนกันเลยฮะ ก็ต้องดูครับว่าจบฤดูกาลนี้จะเป็นทีมไหนที่ตกไปสู่ลาลีกา2 กันบ้าง ข้ามกันมาที่ศึกกาโชซีรีเอครับผม เมื่อคืนมี 1 คู่ครับ นาโปลีครับเปิดบ้านถล่มอูดิเนเซ่ไป 5 ประตูต่อ 1ทำให้นาโปลีครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 ครับ แทนที่อาตาลันตาแล้วฮะ หลังจากแข่งไป 36 นัดมี 73 คะแนนอาตาลันตาครับ 35 นัดครับมี 72 คะแนน เท่ากับเอซีมิลาน ส่วนยูเวนตุสครับอันดับที่ 5 ครับ 35 นัดมี 69 คะแนน ไม่แน่ครับยูเวนตุสครับฤดูกาลหน้าอาจจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เป็นได้ครับทำให้มีข่าวหนาหูเลยครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับอาจจะย้ายออกจากยูเวนตุสเราข้ามมาดูโซนท้ายตารางกันมั่งครับ อันดับที่ 20 ครับโครโตเน่ฮะที่มี 18 คะแนน และอันดับที่ 19 ครับปาม่าที่มี 20 คะแนนครับ 2 ทีมนี้ไปเริ่มต้นใหม่ที่กาโชซีรีบีเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนอีก1โควต้าครับก็ยังลุ้นกันอยู่ครับอย่างเบเนเวนโตเปนเซียกายาลีโตริโน